เอาละครับขอสวัสดีกันด้วยนะครับผม
Oh, WWE Universe!
เอาละฮะ มาชมการเปิดตัวของ The New Day ครับ
Don't you dare be sour! For your longest reigning tag champ,
อยู่กันที่ศึก SmackDown ฮะ
feel the
พบกับผมนายฟัตเตอร์ผู้ให้บรรยายภาษาไทยครับผม มวยปล้ำตามใจฉันครับผม
Down, Byron, please.
ออกมาแล้วครับ The New Day ครับ ประกอบไปด้วย Big E Xavier Woods และ
Day's here.
Kofi Kingston ครับ
The following contest is scheduled for
มาครับ ติดท้ายห้อยสอยมาพร้อมกับการเป็นแชมป์ SmackDown Tag Team อีกด้วยครับ
on the way to the ring at a combined weight of 702 pounds, the SmackDown Tag Team Champion,
นี่ครับ
Xavier Woods,
แบ่งหน้าที่ครับ
Kofi Kingston.
Big E นี่ถือซีเรียลครับ โคฟี่นี่ถือแพนเค้กส่วน ซาเววูดเนี่ยถือเครื่องดนตรีนะครับ
Record-breaking tag title reign,
อันนี้จำไม่ได้แล้วมันเรียกว่าทำโบนหรือทำ
winning the WWE Championship hosting WrestleMania, the New Day make a very strong case as the greatest faction of the modern era.
เป็ดนะฮะ ผิดพลาด ประการใดขออภัย ด้วยนะครับผมไม่ สันทัดเรื่องเครื่อง ดนตรี นะครับผม
And you know how they did it, Michael? With the power of positivity.
<laughs> ตืดตืดอ่ะตืด ตืดตืดอ่ะตืด แหม New Day Rock ครับผม ดูครึงครับครึง <laughs> โอเคครับ แจกความสุขฮะ แต่ไม่ใช่แบบว่าวันศุกร์ของบ้านเรานะฮะ มันคนละศุกร์กัน <laughs> จะโดนอะไรไหมวะเนี่ย เอาแล้วครับ และอีกฝั่งหนึ่งครับ เป็นถึงยักษ์ใหญ่กันทั้ง
You can't find anyone bigger than this.
3 คนเลยฮะ ออกมาก่อนครับ เว อะไรอะไรกับบิ๊กโช นี่ครับ
Standing 7 feet,
ออกมาแล้วครับ บิ๊กโชครับผม
weighing in at 385.
คนแรกของทีมยักษ์ใหญ่ฮะ ซึ่งปัจจุบันก็ไปไปมามาหาสู่อยู่แค่นี้แหละนะฮะ
Quaking from the Big Show's arrival.
เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปครับบิ๊ กโชง่ายๆครับ
I think that's the WWE Universe responding to the sight of a man whose stature speaks for itself.
เป็นเขาเรียก ว่านักมวย ปล้ำพาร์ท ไทม์ ครับ ไม่ใช่ full time ครับ
Are you sure you're not just shaking with anticipation, Saxton?
part time กับ full time เนี่ยก็ง่ายๆ
If the excitement of Big Show's arrival is too much for you, you can excuse yourself.
เลยนะครับ full time ก็ คือ มา ปล้ำบ่อยแล้วก็ มีบทบาท
No chance I'm missing this, Corey.
อย่างมาก นะฮะ
We are looking at a future Hall of Famer.
คือมาปล้ำทุกสัปดาห์ตามที่กำหนด
Well, my offer still stands.
ส่วนพาร์ทไทม์ก็จะมาแบบว่า
Please, feel free to leave at any time.
มาเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็มีบทบ้าง
Please.
แต่ก็ไม่ได้แบบว่าสำคัญถึงก็แบบต้องโผล่มาตลอดเวลาอะไรขนาดนั้นนะครับผม บิ๊กโชก็เป็นหนึ่งในพาร์ทไทม์ครับ โอเคครับ แหมเจ็บคอเพิ่งจะเปิดตัวยังนักมวยปล้ำมันนี่คือเจ็บคอแล้วนะฮะ ดีจริงๆ คือก่อนหน้านี้ผม stream เกมในช่องไปนะฮะ stream เล่น Star Wars ไป <laughs> stream เสร็จก็มาพากย์คลิปนี้ต่อ เอาครับผมไม่เป็นไรสปิริตนักพากย์เก่าครับ ออกมาแล้วครับผม The Monster Among Man ครับบรอนสโตแมน
Here's a man who won the greatest
อันนี้เป็นเวอร์ชั่นเก่าอยู่ครับเวอร์ชั่นใหม่นี่หัวโลนครับโกนหัวไปแล้วนะครับผม ขี้เกียจไปหาโหลดไปลง mod นะฮะผมชอบอะไรที่แบบมันปกติไม่ต้องไปปรับแต่งอะไรมากมายนะครับผมคลาสสิกก็ชอบนะครับ ง่ายๆเลยคือทำให้ก็ได้แต่ขี้เกียจอะนะครับ นี่ครับบรอนสโตแมนครับว้าวเดี๋ยวเจ็บคอเข้าไปใหญ่พอครับไม่แหกปาก <laughs> โอเคครับอันนี้คือผมลองปรับจูนไมค์นะฮะถ้าเกิดมีเสียงที่ไม่ใช่เสียงผมเข้ามาก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะอาจจะเป็นเสียงคน
What about the time
เสียงรถนะครับผมเสียงรบกวนต่างๆเสียงพัดลมอาจจะเข้ามาในไมค์ก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะโอเคครับและคนสุดท้ายของทีมยักษ์ใหญ่ครับ นี่คือตำนานครับผมเสียชีวิตไปแล้วครับอังเดรเดอะไจแอนท์ครับ มาร่วมทีมกับบิ๊กโชแล้วก็บอนสโตแมนครับ
Just look at the size of Andre the Giant.
ค่อยๆครับดุมตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมก็มาครับไม่รีบไม่ร้อนครับ
7'4", 520 pounds. There is nobody bigger. There is nobody better. A man, a giant who brought a 15-year undefeated streak into the biggest WrestleMania main event
รอข้างล่างครับ The New Day ลืมบอกไปเลยนะครับแมตช์นี้เป็นแมตช์การปล้ำ
ever.
tag team ครับผม Six Man Tag Team ครับ tag 6 คนแบ่งฝั่งละ 3 นะฮะ โอเคครับเต็มตัวขึ้นเวทีครับ
One of the most dominant,
เดี๋ยวอีกสักครู่ครับ
one of the most imposing men we have ever seen.
โอเคครับตัดกลับมาครับเข้าสู่แมตช์กันปล้ำ Ring the Bell ครับ
These two superstars are set to lock up their respective teams as this
เป็นซาเบ บูธครับออกมาเจอกับ บิ๊กโชว์ฮะซาเบบูธเตะ
six-man tag gets underway.
ก่อนครับแล้วก็โอ้โห
Six superstars, two teams
double knee right to the face ครับหรือ
six packs. We could see
knee breaker ครับ
anything happen here.
หรือไอ
Let me tell you, I shook hands with the Big Show, and afterwards, I couldn't hold a pen for hours.
ที่เรียกว่า codebreaker นั่นเองนะครับผม เป็นกึ่งๆ ครับ โอ้โหเล่นงาน
Saxton, you're a liar. The Big Show would never shake your hand.
โอ้โห เอาแล้วครับ Octopus Hold ครับใส่ submission ครับแต่เดี๋ยว ก่อนครับบิ๊ก
And he escapes the submission, and good thing.
โชแก้ทาง side slam
That could have been disastrous.
เอาละฮะ เตะเข้ากลางหลังครับโดย
Did you hear the impact?
The Big Show เอาจับซาเบวุฒขึ้นมา back superkick ครับผมโอ้โหยัดหน้าเข้าไปจับเอาขึ้นมาแล้วก็ยังไงตบหน้าอกครับผม slap หนึ่งทีเหยียบ โอ้โหไส้ครับกองออกมาเรียบร้อยครับ แล้วก็ไม่พอครับจับเหวี่ยงซาบูธอัดมุมครับ ตามมา tag กับบอนสโตแมนครับเตรียมตัวเล่น double team ครับจับเหวี่ยงไปเด้งเชือกแล้วก็ double back body drop
Strowman going for the cover.
บรอนมาลองกดดูนับ 1 ได้แค่ 1เดียวเท่านั้นครับผมใจเย็นๆก่อนครับได้แค่1เดียวซาบิวูทำท่าจะต่อยแต่ไม่ต่อยเจอจับโอ้โหแบกอย่างนี้แล้วก็นี่เลยครับ
And Xavier Woods gets out quickly. Not yet.
TKO ครับ TKO ฮะ จับขึ้นมายังไงนี่สอกเข้าไปไม่เป็นไรเจอบอลจับเตรียมตัวครับยกมา
Elbow smash. This could be big.
suplex toss ครับผม
Toss.
จะ tag ครับแต่
Somehow has to find a way to make a tag here.
ไม่ให้ tag ฮะ
Completely agree.
อดเลยนี่ ทุบไม่โดน
Getting the partner in here is absolutely vital.
ด้วยครับ เดี๋ยวรอภาค
Oh, he almost makes the tag.
ของ 2022 มานะเพราะ
Yeah, but almost means absolutely nothing, Cole.
ว่าปีที่แล้วเนี่ยปี 2020 มันไม่มีภาค 2021 มานะครับ
Look at Saxton. He's almost tolerable. Doesn't mean he is, though.
ปีนี้ก็เป็นภาค 2022 ไม่รู้จะมีหรือเปล่าถ้ามีก็เดี๋ยวลอง ดูกระแสเดี๋ยวดูรีวิวก่อนนะฮะเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยอยากจะทำภาคนี้แหละ
Oh, the monster among men, but freakish strength. Way up there.
มันบั๊ก นะครับ
The Gorillas call that a Strowman press.
มีอีกภาค หนึ่ง 2016 แต่ผมไม่ค่อยชอบนะครับแต่มันเป็นภาคที่มัน gameplay ดี นะแต่ผมไม่ค่อยชอบเพราะ
Over time, there have been various types of six-man teams that have been successful.
ว่า ตัว ผมไม่ค่อยชอบอะไรที่มันเก่าๆ
There are family trios like the Guerreros, the Grahams, the Andersons, and the Von Erichs.
นะครับเท่าไหร่ ก็เลยแบบอยากเล่นอะไรที่มันใหม่ๆ มากกว่าภาคใหม่
There have been members of factions who have also produced tremendous six-man teams like the Fabulous Freebirds,
มา ครับ superplex ลงมาเลยนี่
Four Horsemen, the NWO,
เอา tag แล้วครับบิ๊กอีได้
and D-Generation X.
ครับเตรียม
Looking to make the tag here.
ตัวจะอัดกับ อังเดรเดอะไจแอนนี่กระแทก
Attack at this point can change the whole complexion of this match, Michael.
กระเด็นซะ ด้วยครับ ผม โอ้โห ยักษ์ก็ยักษ์เกิดชนกระเด็นหมดเลยครับ
Almost just a little bit further.
บิ๊กอี
Come on now, almost there. Don't give up now.
มีการกวักมือบอก ขึ้นมา
And he gets there. Oh, yeah, here we go.
ขึ้นมาใน กระทืบซะเลยในแขน ยังไงต่อครับยังไง ทุบ เข้าที่หลังฮะ
Axe handle finds its target.
จับเอาขึ้นมาขึ้นมาแล้วก็ต่อย
Bang, right in the face.
อ้าวจับมานี่บอกไม่เป็นไรใช่ไหมไม่เป็นไรรากมาอ้าวเจอกระทุ้งท้องครับกระทุ้งเข้าไปกระแทกครับกระแทก
Now we have Andre the Giant on the attack.
ครับอังเดรเดอะไจแอน และยังไงตุ๋ยลำตัวนี่
Ooh.
แบกแล้วก็ทิ้งลงมา
Scoop slam.
slam เลยครับผม
Wow, what elevation.
บิ๊กอีเหมือนถ้าจะแย่แล้วครับ front face lock จับเหวี่ยง นี่โอ้โห
Oh, that's how you establish dominance.
เอาละครับบิ๊กอีเริ่มแย่แล้วครับจะแก้ได้ไหมเอ่ยเจอ
Big punch finds its mark.
ต่อยครับเตะมุมเชือกแล้วก็ tag กับบอลสโตแมนครับ เอาไปโขกกับเท้าครับแล้วก็เข้ามาครับพี่ บอล
The switch here to Big Show.
tag บิ๊กโชมาต่อครับ
Byron, you mentioned Big Show looking at this quickly.
เอาครับให้พี่โชจับกดฮะ
I can't believe it, he just kicked out.
1 โอ้ยยังไม่ได้ 1 เลยครับ
Oh, man, I don't know who to root for.
ยังไม่ได้1 กรรมการเพิ่งนับนี่ถอยถอยนะถอยกลับเข้าไปถ้าถึง5เมื่อไหร่แล้วไม่เข้านี่ปรับแพ้ครับ
Ooh, clothesline.
จับเอาบิ๊ก อี
He's got him here. He's got him up.
แบกมา
And
side slam ครับผมถ้าเสียงผมดูแปลกๆไปหรือมันแหบๆแห้งๆนะฮะ
foot just stomping down.
ผมเจ็ บคออยู่นะครับแต่ก็ทำไว้ก่อนนะครับผม
Big Show's looking to capitalize.
Spirit
Can the world champions athlete somehow get back in this?
side slam ฮะ โอ้ย
Really needs to get to the corner and make a tag.
ค่อยๆ คานมาครับบิ๊กโชว์ตัด
Otherwise, this match may be over sooner than later.
ทางเลยนี่ไม่ให้ ไป รู้ทัน เว้ย
Missed attempt there.
จับนี่มา side slam อีกรอบหนึ่งครับผมใส่แต่ท่าเดิมๆซ้ำๆครับผมระบบ AI ก็งั้นๆแหละ <laughs> หนึ่ง
That was all too easy for Big E.
หนึ่ง เดียวครับ
But regardless of my thoughts on the power of positivity,
ยังไม่ ขยับ 2 หรือ 3 เลยนะครับแมตช์นี้ บิ๊ก อีเหมือนจะลุก
there is no way you're keeping Big E down with that.
ขึ้นมาทำ ท่าทีทุบแล้วก็จับแบกเสแซง
Be something, Corey.
backbreaker แล้วก็เตรียมตัว backbreaker ครับ 2ดอกรวดครับ
Damage inflicted.
backbreaker จับเอาบิ๊กโชมาแล้วครับแล้วก็ยังไงต่อครับลากคอมาเน่มาฝั่งของนิวเดย์เอาไปโคก turnbuckle แล้วก็เตรียมตัว tag กับซาเบวูด
And double team action on the way.
โคฟี่บอกโอ้โห ยังไม่ได้เข้าเลยโอ้โห gutbuster แล้วก็ยังไงเสริมแรงมาถีบซ้ำครับผมอย่าเรียกว่าถีบเลยเขาเรียกว่าเข่าดีกว่านะฮะ knee strike ครับ ซาเบวูดได้เวลาครับเตะเสร็จแล้ว uppercut เลยครับเป็น European uppercut ฮะ
Looking to make a much-needed tag here.
ฝั่ง นี้คานมา tag ครับ ไม่ยอมครับซาเบวูดบอกเอาแหละ
And if successful, we may be looking at a whole new match here.
เฮ้ยแน่ครับ Palm Strike ฮาโดเคนครับ
He's getting closer, Corey.
มีการทำท่า
And with his partner, he wants in the worst way.
ของ Street Fighter และก็ DDT ครับหัว แตกเรียบร้อย
Oh, wow. Big Show is looking rough. The Crimson Mask tag in.
โคฟี่บอกโอเคเพื่อนขอบใจกว่าจะได้เข้าเอาละครับเอาโคฟี่มาปิดฉากครับโคฟี่จับบิ๊ก โชขึ้นมา
Big Show's in trouble.
front face lock นี่แน่ swinging neckbreaker ครับบิ๊ก โชม้วน
Desperately needs to make a tag here.
ตัวขึ้นมาวิ่งแล้วก็ spear
To make it to the corner.
กดโค ฟี่ครับกรรมการนับ
Are we going to see the tag, Byron? I think so, Michael.
1
I really do.
2 โอ้
Oh, and he fails to get to his partner.
โหดีครับยังไม่ยอม
The outlook is not very good for these guys right now.
ครับ ถ้า ยอมนี่บอกว่าเลยทุเรศมากครับเข้ามาโดน
I can tell you that.
spear แล้วไปเลยเนี่ย ยังครับยังอยู่กันครับยังครบ3คนนะฝั่งละ3ครับไม่ใช่3คนเนี่ย6คนฝั่งละ3ผมขออภัยช่วงนี้นอนไม่ค่อยพอครับ ทุบครับผม
Throat. Man can't breathe, the man can't fight.
พี่บ รอนครับจับเอาไปกดกับเชือกครับ เข่ายัน
And they get hung up on the second row.
ยันเนี่ยยันเข้าไป
Look at this aggression. There's the switch.
แท็กฮะ
Andre the Giant is in.
อังเดรเดอะไจแอน เดินมาโอ้มานี่ นี่จับแบก
Military press.
สแลม
Such incredible power on display.
โอ้โหจะ tag ก็ไม่ได้ tag ครับขนาดอยู่ใกล้ๆนะเนี่ยซาเบบูธ จับ headbutt ครับผม
But vicious.
อังเดรเดอะไจแอนครับถึงก็ต้อง headbutt แล้วก็จับลากคอมาเน่ครับ ลากไปไหนครับมาโคกระ turnbuckle แล้วก็ tag กับบรอนสโตแมนครับ
Double whip coming.
ช่วยกันจับเหวี่ยงอัดกระแทกครับ
Uh-oh. Desperately trying to get to the corner now. It's not going to be easy though, Michael.
ค่อยๆ คานมา ครับ
He's so close to making a tag here, Corey.
คาน มา tag ได้ด้วยพี่บอลหมดแต่เล่น ท่าครับปล่อยอยู่นั่น
Think of all the energy he's expending.
แหละ นี่เอาเจอปัดนี่ <laughs> ไม่หวั่นแม้วันมามากครับเข่ากระแทก
Big knee.
ทุบหลังด้วยครับบรอนบอกไหวๆแค่นี้ชิวๆไอ้น้องเอ้ยที่จะมากระแทกกับพี่เหรอไม่บีบคอซะเลยครับ
Coming next. Taking their time.
บีบคอครับ ตุยลำตัวโอ้ย ย่ำด้วยครับ
Braun Strowman is a force within the ring.
ฉายแสงฉายพลัง ฮะ
Here goes Braun Strowman.
ยังไงต่อครับบรอน จะทำอะไรครับ รอครับ มีการขู่ครับ ยังไงดีครับปรึกษาคนดูครับมัวแต่ลีลา แล้วก็จับสวุตมาฟาดโอ้โหดีดกับนี่ดีโอ้โหคอไม่ขาดครับดีดกับเชือกสลิงอย่างนี้ของจริงนี่อันตรายครับ
Uh-oh. Earth Strowman looks you up.
จับ แบกมาแล้วก็โยโกสึกะคัตเตอร์ครับ
From what heights? A monster's on a rampage,
ปิดฉากยัง ไง
finding out exactly what it means to he could pin his opponent right here.
ลอง มาพลิก กดดูครับ เพื่อนนิว เดย์ว่ายังไงบิ๊กอีบอกไม่ยอมสิวะ
It's over.
1 2 มา
What's it going to take to keep him down?
ทุบช่วยไว้ทันครับบวก กับสวูดนี่ดิ้นหลุดได้ครับ
He's still in this.
แต่เอาไม่เป็นไรครับเจอต่อยเลยนี่
He's in big trouble.
แบกครับยกครับยกเอาไปไหนครับ ยกทิ้งลงเลยนี่หน้าฟาดเอาสปริงขึ้นมาเฉยซาเบวูด มานี่เลยดีดเหรอฮะมึงดีดเหรอดีดใช่ไหมทิ้งแม่งเลยนี่
To the torso here. He eliminated the core.
ดีดใช่ไหม
This is a great move.
นะ จะ tag ก็ tag ไม่ได้ครับโคฟี่จับแบกมาเน่
Put this thing away.
แล้วก็ running power slam ใส่ต่อหน้าเพื่อนแล้วก็กดต่อหน้าเพื่อนด้วยแต่ติดเชือกครับผมโอ้พระเจ้าโอ้ my god แหมซาวุธครับแข็งแกร่งครับ
That is exactly what Braun Strowman needed. Watch this here.
เอาแล้วครับใส่ swinging neck DD อะไรอะไรแล้วกู <laughs> DDT swinging เฉยเลยจะบอกว่า snap DDT
Corner now.
นะครับขออภัยพูดผิดอีกแล้ว
In on the tag.
double team ครับเสริมแรงครับเตะ1แล้วก็ sliding clothesline 2เด้งมาทิ้งศอก elbow ตามด้วย diving elbow drop ครับผมแล้วก็เตรียมตัวมา
Don't know if it's going to make a difference, but Kingston is playing mind games.
โค ฟี่บอกเดี๋ยวจัดการเองไอ้น้องเตรียมตัวใส่
Kofi with the save.
SOS ครับกดแล้วจังหวะนี้กรรมการนับ 1 2 แต่ก็ยังฮะได้แค่
Meet him at the pay window.
2 ยังไม่ 3ครับท่านผู้ชมเอาแล้วเอาแล้วฮะเอาแล้วจับแบกมาแน่
What's this?
ทิ้งลงมาครับ scoop slam ครับกลายเป็นเหมือนกับมิชิกุนุกุ
Absolutely planted.
driver มิชิกุกุอะไรล่ะมิชิโนกุ driver เตะเข้ากลางหลังฮะ
Oh, right to the kidneys.
ต้องขออภัยด้วยนะพอดีช่วงนี้ผมติดเรื่อง
Well measured strike.
การใช้คำพูดนะฮะคือมันพูดไม่ค่อยชัดเลยเนี่ย <laughs> เวียงไปครับอัตเทอร์บัคเคิล
Big E tag in.
ตามมาครับ tag ขึ้นเชือกแล้วโอ้โหแบกไหวด้วยครับ backbreaker ลงไปบิ๊กอีกระโดดกระทืบครับ diving stomp ครับ diving foot stomp กระทืบต่อครับไม่รอแล้วนะเสริมแรงครับเต็มตัว E-Train ครับผมหรือ Big Splash ครับ
Incredible elevation from the big man.
ลากครับ
Is that enough for the win?
กดบรอนเลยมานี่กด นับ 1 2โอ้
Back inside the ring. And again, he refuses to stay down.
ยทันครับ ทัน
Just needs to do more damage.
บิ๊กโชนี่มารอยืนกระทืบแล้วครับแต่บอลนี่ดิ้นได้ครับ เอาทุบไม่เป็นไรครับจับ clothesline clothesarm อะไรล่ะ
Clothesline hits its mark.
short arm clothesline ไอ้บ้าเอ้ยอุ้ยพูดผิดอีกแล้ว
Stomping every single part of his body.
เอาไอ้นี่ก็ มัวแต่อะไรไม่รู้ครับ
Looking to make a tag here.
แหกปากอยู่นั่นแหละครับ
It sounds like there are a lot of people here tonight hoping for the exact same thing.
บิ๊กโชมา เลยนี่ กระแทกเลย ครับไหลกระแทกเอาเตรียมตัวครับจะใส่ครับ
We might just see it here. Perk up, Michael. He makes the tag.
WMD ครับหรือ Knockout Punch ครับหมัดสั่งตายป้งหนึ่ง
They're gonna wind up.
<laughs> มาครับลากมานี่เลยบิ๊กอีสิ้นสุดแล้วครับ
Cover here.
กดแล้วครับกรรมการบอกเอานับ1เพื่อนเดอะนิวเดย์2มาช่วยทันครับซาเบวูดอังเดเดจแอนตามมาครับจับเวียง
Escapes the count.
ครับล่วงไปข้างล่างไอ้นี่ต่อยลำตัวครับลากมา
There he goes.
กดต่อครับกดต่อกรรมการนับเอาโคฟี่มา1
It could be the
2โอ้โหได้แค่
near fall after near fall.
1 พอครับเมื่อกี้นับเกินขออภัย
What a battle.
เดือดครับดุเดือดเลือดพล่านครับตบหน้าซะหนึ่งทีครับไปโชว์ตบสั่งสอนครับ จับ แล้วก็ยังไงลากคอครับลากขับกลับเข้ามุมครับเอาไปโคครับเหลืออังเดเดใจแอนครับบอลสโตแมนนั่งอยู่นั่นแหละครับ ตุยลำตัวครับหักซี่โครงแล้วก็ทุบหนึ่งที บิ๊กอีบอกโอ้ยไม่ไหวแล้วเว้ยไอ้บ้าเอ้ยมานี่เลยจับผลักไว้ตรงเชือก แล้วก็จับนอนครับ
This.
บิ๊กอีเด้งกระทืบ กระทืบ กระแทก
I've been waiting to see that. Oh, stomping away. The powerhouse of the New Day
จับแบกมานี่ครับ
has his opponent up.
เตรียมตัวครับปิดไม้ตาย Big Ending ครับผม
Big ending.
The Finisher ครับใส่ไป
Big E can win it here.
แล้วครับถ้าไม่ ตายครับ Big Ending
Moves like that. Big E looking for the
ถึงคราวจับกดกรรมการนับ1 2 แต่ก็ยังไม่
And he kicks out.
ยอมครับขึ้นชื่อว่าเป็นตำนานครับโอ้โห
Tried for it early.
รุ่นเก่าเลยครับเอาไม่ลงครับ Big E
Slipping.
เตรียมตัวครับ Butterfly Suplex ครับผม
Control.
หรือ Underhook Suplex นั่นเอง อังเดรเดอะจแอนครับได้แล้วครับ จับแบกมานี่ ทิ้ง slam ครับผม Power Slam ครับ จับบิ๊กอีมาต่อครับ มันต้องซ้ำ
Nothing fancy here.
ครับ Backbreaker ครับ
Time backbreaker.
ยังไงต่อครับบิ๊กอีฟื้น ตัว
Oh, here we go.
บีบคอเลยนี่โอ้ยชิงครับโอ้โห double choke bomb ครับ double choke bomb
Oh,
เตะเข้ากลางหลัง
spine. Pick up a spot.
จะไปไหน
Needs to make it to the corner here, Corey.
จะไปไหน ทุบหลัง
You're absolutely right, Cole.
เลย
There's no way around it. A tag is vital at this point in the match.
จับเอาขึ้น มา เอาขึ้นมาแบกเลยนี่เต็มตัว
What's he going to do with it?
Gorilla Press แล้วก็ทิ้งลงมาเป็น Power Slam ครับ
Andre the Giant is on the attack. It is all going his way right about now.
When Andre the Giant taunts you, you definitely know it.
เอาละครับรอครับ นี่กระแทกเลยครับ
Oh.
จบแล้วครับบิ๊กอี โดนทิ้งน้ำหนักตัวใส่ครับ ไม่ไหว แล้วฮะ
His shoulders are down.
กดแล้วหนึ่ง ครับเดอะนิวเดย์จะมาทันไหมครับ
And he's heading back in.
ไม่ทันครับผมสุดท้ายเป็นฝั่งของยักษ์ใหญ่ครับประกอบไปด้วยอังเดเดอะไจแอนท์บิ๊กโชแล้วก็ บอนสโตแมนเอาชนะเดอะนิว
And here's another glance at these superstars in action.
เดย์ไปได้ครับผม แหม่อีกนิดเดียวครับ จะทันแล้วนะเนี่ย โอ้โห spear ครับช็อตนี้ ไส้ขาดเลยครับ โยโกซุกะคัตเตอร์ครับ อันนี้เป็นท่าสมัยตอนบนสโตแมนเนี่ยใช้ใหม่ๆครับตอนเข้ามาใหม่ๆเลย
The Big Show, Braun Strowman.
<laughs> นี่ครับมาดูการปิดตัวของ
And the eighth
นี่ครับ
wonder of the world, Andre the Giant. Now that's earning a well-fought victory.
โอเคครับคลิปนี้ก็จบแล้วนะฮะ ก็
This win is exactly why so many superstars hope their number
ขอขอบคุณ สำหรับการรับชมนะฮะ หากอยากรับชม
never gets called to face this guy.
อะไรนะครับ ใครเจอ ใครคอมเมนต์ได้
I wasn't completely convinced these three were on the same page throughout the entire match, but they were certainly able to overcome any potential issues to pick
ครับ ติดแฮช แท็กให้ด้วยครับ มวยปั้ม ตามใจฉัน แล้วเจอกันสวัสดีครับ